โอเพนนิ bureau, ่งบิโวอีพิกช็อตออฟเดอะสองพันยี่สิบหกทีห้าสิบหกแท้งโรลลิงทรูเอเมริตารีเทสเรนส์แซนคิกกิ้งอาร์พเทเรดโรตาร์ติ้งนาร์เรชั่นวอลโยเวอร์วีลคัมแบ็กทูแท้งเวิลด์อินไทยแลนด์ทูเดย์เวิร์ทเอ็กกิ้งยูดิฟอินไซด์วันออฟไทยแลนด์ส์โมสอันติซิพัตเต็ดอาร์มออยโปรเจกต์เดอะสองพันยี่สิบหกทีห้าสิบหกเมนแบทเทิลแท้งเอโมเดิลพาวเวอร์เฮาส์ดีไซน์ฟอร์มอเบลิตี้พรอเทคชั่น แอนด์แอดวานซ์ไฟล์พลังเคททูโครสท็อปช็อตออฟเดอะทีห้าสิบหกอาร์เมอร์แอนด์แคนนอนนาเลชันเดอะทีห้าสิบหกริปรีเซนต์เดอะเลตทีส์อีวิลูชันในไทยแลนด์สเดฟเอนด์คาปาริลิตี้ดีเวลโอเพสในคอลลาบอร์ชันกับอินเตอร์เนชันแนลเดฟเอนด์พาร์ทเนอร์ดิสแท้งเอชเอนจิเนียร์สำหรับทิศเอเชียสยุนิคทาวเรนต์จากด dens จังเกิลถึงเมืองอเวนิวแอนด์เม้นต์ออนสกรีนสเปกกราฟิกแอพเพียร์บีซายแท้งฟูเต Narration. Let's start with the key specification. The T56 is powered by a 1,500-horsepower turbo diesel engine, delivering a top speed of 70 km/h p on u o road and over 45 km/h p off u road. The new suspension system gives it superb maneuverability, even on road terrain. Cut to interior shot. Digital control panel, targeting system. นาเรชั่นอินไซต์เดอร์ทีห้าสิบหกฟีเจอร์เอเน็กเจนเนอเรชั่นดิจิตอลไฟล์คอนโทรลสิสต์เเตมวิดอัตโนมอติกแทร็กเก็ตเทร็คกิ่งอัตวานไนวิชั่นและเอสตาบิลไลต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรสมูดบอลเมนการดิสแท้งแคน accurately engage moving target both day and night ฟูเตทีห้าสิบหกฟิริงไลฟ์ฟลาวออนเอเรนนาเรชั่นอินเตอร์มออฟไฟล์พาวเวอร์ The t 56 ISN Just About Brews Strength It uses smart munition capable of penetrating modern composite armor and neutralizing fortified positions e c o n d a r y armament i n c l u d e a c o s e l 7.62 mm machine gun and a remote l y control 12.7 mm heavy machine gun for close defense Cut to short of modular armor plating reactive armor b l o c k narration protection wise เดอะทีห้าสิบหกอิสอิคุปเปตวิดโมดูล่าคอมโพสิตอาร์เมอร์และเอ็กโรซีฟเรียกทีฟอาร์เมอร์พร้อมให้การป้องกันต่อต้านที่นิตริกและเคมีคอลอินเออร์จีราวและแอคทีฟพ rotecti on system oraps ตรวจจับและขัดขวางการเข้ามาของแอนตี้แท้งมิซิลเลสก่อนที่จะถึงบ้านโชว์ฟูเตทีห้าสิบหกครูเทรนนิ่งเอเวอร์แบนต์คอมแบตดริลนาร์เรชันดิสแท้งอิสอัลส์โซดีไซน์วิดเดอะครูสเซอร์วิวัลิตี้อินไม แอร์อัตโนมัติไฟสับเซชั่นสิสเต็มอินเทอร์เนลบลาสต์มิติเกชั่นไลนิงแอร์เอสเคพัชเชสอิมโปร์ฟเซฟตี้อินคอมแบตซิตี้เวชั่นคัดถูมิลิเตอรี่ออฟฟิเชียลสปิกกิ่งวิดเอนจิเนียร์นาเรชั่นเดอะทีห้าสิบหกโปรเจกต์มาร์คเอเมเจอร์มิสโตนสำหรับไทยแลนด์สโดเมติกดีเฟนด์อินดัสทรีอีกน็อตโอลี่เอ็นฮานส์แบตเทิลฟิลด์คาบัปบิลิตี้บัดเอาโซสเตรเทนโลเคอล์แมนูแฟคเจอริง Creating new opportunity for s k i l l worker and d e f e n s e technology s p e c i a l i z e d Slow motion hero shot of the T56 moving through water over obstacle. Narration: Inconclusion, the 2026 T56 is a bold statement of Thailand's commitment to m o d e r n i z i n g its a r m o e d forces with cutting edge technology, powerful armament, and superior protection system. อิทโพสิชันอิทเซล ASK เอสเซนด์ในเดอะริเจนซ์มิลิเทอเรียแลนด์สเคปไฟแนลช็อต T ห้าสิบหกพาร์เก็ตแอร์ซันเซ็ตเนชั่นแนวแฟลกเว็บวิ่งนาเรชั่นแทนค์ยูฟอร์วอชิงแทนค์เวิร์ลในไทยแลนด์ดอนฟอร์เก็ตทูไลค์ซับสไคร้และฮิตเดอะเบลไอคอนทูสเตทอัปเดตทิดวิดเลตส์อินอารมอยวอแฝดเทคโนโลยีจากไทยแลนด์แอนด์บิยอนซียูอินเดอะเน็กซ์มิชั่น